ประเด็นแรกเนี่ยจากเคสร้านทองนะครับแม่ตั๊กป๋าเบียร์นะก็กระทบศิลปินดารานะครับแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์เป็นจำนวนมากนะทนายแจ้งเตือนอย่างนี้ก่อนนะครับบุคคลใดที่เกี่ยวข้องนะให้เข้ามามอบตัวมายืนยันความบริสุทธิ์นะครับไม่ใช่มอบตัวนะมายืนยันความบริสุทธิ์นะครับอย่าหลบนะครับทนายหลายท่านเขาเตือนแล้วนะผมยกตัวอย่างอย่างเคส แม่ตั๊กป๋าเบียร์เนี่ยอาจารย์เดชานะครับซึ่งสนิทกันนะก็บอกแล้วว่าให้เข้ามาให้เข้ามามอบในแต่ครั้งแรกแต่ไม่มาสุดท้ายก็ถูกควบคุมตัวถูกจับถูกตรวจสอบทั้งหมดนะครับและอีกเรื่องหนึ่งประเด็นที่ทั้งสามท่านนะผมต้องเรียนก่อนว่าตัวความของผมนะครับก็คือเจนนี่กับ พี่บอลนะส่วนของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเป็นลูกความของทนายพัฒน์ซึ่งซึ่งเป็นทนายเพื่อนกันอยู่แล้วนะเป็นน้องนะครับ อย่างนี้ทรัพย์สินใดๆที่ลูกความได้พูดไปเมื่อกี้นะนะครับไม่ใช่การคืนนะครับ เขาได้มาโดยสุจริตนะครับตรวจสอบได้แต่เป็นการส่งให้ตรวจสอบ นะครับทรัพย์สินใดๆหรืออะไรที่ได้มาโดยเชื่อว่ามาจากการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยเรามายืนยันความสุดโดยการส่งให้ตรวจสอบเมื่อมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วเนี่ยเราก็จะทำเรื่องขอคืนนะครับไม่ใช่ว่าเพราะว่าบางบางบางอย่างเนี่ยก็คือสุจริตมันสุจริตหมดแหละไม่ว่าจะเป็นกำไรการให้อย่างของพี่บอลเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ได้เรียกค่าตัวก็ไปแต่คนที่ ติดต่อไปก็เรียกว่าเกรงใจกันไปก็ค่าตรงค่าตัวเห็นไหมมันมีราคาไม่เท่ากันเห็นไหมแสดงว่าเขาเสนอให้เองอย่างเจนนี่นี่ก็โดนหลายหลายดอกนะอย่างเช่นไอ้โรเล็กอ้างว่าส่งให้เขาซื้อเอง
อาปาเต้ค่ะค่ะ
ไอ้ปาเต้อะไรเนี่ยส่งเองเขาซื้อเองแต่ก็ไปจัดฉากนะหรือไม่อย่างไรนะผมพูดอย่างนี้นะว่าเป็นคนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จไอ้เงินอะไรนะเค้กวันเกิดสองล้านดึงมาสองหมื่นจริงหรือไม่อย่างไรทนายไม่ยืนยันนะ ก็เอ่อก็ทนายเคยพูดไปแล้วนะความปลอมจะปรากฏเมื่อความจริงถูกพิสูจน์นะครับฉะนั้นเสร็จทรัพย์สินทุกอย่างตรงนี้ ส่งให้ตรวจสอบครับไม่ได้คืน เมื่อศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุด ถึงศาลสูงสุดแล้วจะทำคำร้องขอคืนทั้งหมดครับแล้วก็อยากจะบอกว่าเงินที่ได้มาจากการ ถูกว่าจ้าง นะครับให้ไลฟ์ขายสินค้าหรือให้ไปแสดงคอนเสิร์ตหรือใดๆที่เกี่ยวกับธุรกิจการค้าศิลปินอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้นะครับ รับมาโดยสุจริต ไม่ได้ทราบข้อเท็จจริงขาดเจตนาทั้งหมดเพราะไม่รู้เรื่องอย่างที่นักข่าวท่านเมื่อกี้ถามดีว่าเขามีสคริปต์ให้ไหมเพียงแต่โปรโมชั่น เพราะว่าถ้ารู้ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วสะกิดกันนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเขาไม่รู้ครับ ยืนยันว่าศิลปินดาราเหล่านี้ไม่รู้นะเพราะถ้ารู้ก็คงไม่ทำหรอกฮะเพราะว่าเขาก็ต่างคนต่างมี เอฟ ซี
ค่ะ
มันก็เหมือนไปร่วมกันนะฮะ ไปร่วมกัน กระทำการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะดังนั้นเสร็จที่มาวันนี้นะครับก็เปิดเลย พี่บอลโทรมานะครับแล้วก็เจนนี่โทรมาชัยพัฒน์ทนายชัยพัฒน์โทรมาว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็อยากเปิดเลยเหมือนกันเพราะพวกเราบริสุทธิ์ก็ของจริงครับไม่เป็นเป็นพระอาทิตย์ที่ไม่ได้หลบหลบอยู่หลังพระจันทร์อยู่แล้วก็เดินมาแสดงความบริสุทธิ์วันนี้เลยเดี๋ยวทุกอย่างจะมอบให้กับพนักงานสอบสวนแต่วันนี้เจนนี่ก็ติดภารกิจนะครับซึ่งว่ามีญาติเนี่ยป่วยอยู่
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะมาพบก่อนแล้วจะมีการนัดในภายหลังนะครับก็ฝากไปยังอินฟลูเอนเซอร์ศิลปินดาราทุกคนนะครับ เชื่อทนายนะทนายหลายท่านเนี่ย เวลาคุณคิดว่าคุณไม่ได้เกี่ยวข้องขาดเจตนาไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้ทำผิดคุณออกมาก่อนอย่าให้หมายเรียกล่อนไปเพราะถ้าหมายเรียกล่อนไปสองครั้งไม่ถึงหมายจับนะครับฉะนั้นคุณจะเครียดตั้งแต่สรรพากร นะครับยันสคบ มูลฐานความผิดร่วมกันฉ้อโกงหรือไม่มันเป็นมูลฐานความผิดของฟอกเงินพรบคอมแสดงข้อความเป็นเท็จนะครับพรบคุ้มครองผู้บริโภค ต่างๆเหล่านี้ถ้าเข้าตามมาตราแปดสิบสามร่วมกันเนี่ยเกมทุกรายผมบอกไว้ตรงนี้ออกมาฮะไม่ต้องหลบเพราะเดี๋ยวตรงเนี้ยผมบอกให้ทำไมแม่ตั๊กป๋าเบียร์ยังไม่ได้ประกันตัว คำคัดค้านของพนักงานสอบสวนบอกเร็วแล้วว่าบอกอย่างเดียวเลยว่ายังสอบปากคำไม่เสร็จ เพราะเขาจะถามว่ามีศิลปินดาราคนไหนที่ร่วมไลฟ์สดกับคุณบ้างร่วมกิจการธุรกิจกับคุณบ้างไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมหรือเรื่องทองหรือเรื่องใดๆ แล้ว เขาเรียกอยู่แล้วคุณคุณไม่ต้องบอกคุณไม่ออกมาแถลงข่าวคุณอยู่เงียบๆยิ่งเงียบยิ่งพังทนายบอกงี้นะออกมาเนี่ยสื่อมวลชนรออยู่เนี่ยมันถือว่าเป็น digital footprint footprint นะเอาไปใช้ในศาลได้ว่ามายืนยันความบริสุทธิ์แล้วฝากศิลปินดาราด้วยนะแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์นะไอ้คอนเทนต์ช่วยคนทำบุญเนี่ย ทำได้มันดีแต่ทำให้จริงอย่าทำเพื่อสร้างตัวเองเพราะสร้างตัวเองแล้วไปได้ประโยชน์ทางอ้อมทางธุรกิจเนี่ยมันปลอม อันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะผมสมมุตินะครับคอนเทนต์เนี่ยให้คนให้เงินคนเนี่ย ฝากศิลปินดาราอีกเรื่องนึงเวลาไปรับงานใครอย่ารับเงินสด
ค่ะ
ทนายพูดแค่นี้นะเกม นะครับเพราะมันไม่มีที่มาที่ไปของเงินมูลฐานความผิดฟอกเงินคือหาที่มาที่ไปของเงินไม่ได้และเงินพวกนี้มันก็จะไปแปลงอยู่สามส่วนไม่พระก็เพชรหรือไม่ก็ตลาดหลักทรัพย์อันนี้ผมสมมุตินะ นะครับฉะนั้นเวลาศิลปินดาราเนี่ยจะรับงานจากใครเนี่ยถ้าตรวจสอบเขาไม่ได้ไม่ได้มีบริษัททนายเป็นที่ปรึกษาเนี่ยก็ขอให้รับเป็นสลิปโอนเงิน มีหักหน้าที่จ่ายจดแวตให้เรียบร้อยเพื่อมายืนยันในศาลเพราะประเทศไทยเป็นระบบกล่าวหานะครับอันนี้ฝากไว้นะก็ยังยืนยันนะครับว่ากรณีเคสร้านทองเนี่ยแม่ตั๊กป๋าเบียร์เนี่ยตามรัฐธรรมนูญนะครับยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ นะครับจนกว่าศาลสูงจะตัดสินถึงที่สุดนะครับวันนี้การพูดใดๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย นะครับตามมาตราสามสองเก้านะแล้วก็เป็นประโยชน์สาธารณะตามวงเล็บสามนะครับฉะนั้นเสร็จก็ไม่ต้องแคปทนายอะไรไปตัดมาฟ้องทนายนะ อ่าบอกไว้แค่นี้นะครับพี่ๆไลฟ์สดทางออนไลน์ทั้งหลายขายสินค้านะ เอ่อทุกท่านต้องรู้กฎหมายไว้นิดนึงทนายฝากนิดนึงนะ จะไลฟ์สดอะไรนะครับไปจดทะเบียนที่สคบด้วยกฎหมายบังคับนะครับมันเป็นธุรกิจขายตรงและการตลาดแบบตรงเพราะถ้าคุณไม่จดฝากไว้วันนี้นะคุณกำลังจะเข้าลักษณะของการกู้ระดมทุนโดยการฉ้อโกงหรือไม่นะคุณกำลังเข้าลักษณะแชร์ลูกโซ่หรือไม่เดี๋ยวมันจะเกมนะฝากไว้ด้วยนะครับไม่ใช่ไลฟ์สดจะขายอะไรกันก็ขายได้นะฝากไว้นะจริงๆฝากบอกพี่ๆนักข่าวเลยง่ายมากเวลาเราไปสัมภาษณ์ในเคสที่มันอาจจะเป็นนะพวกพวกฟอกเงินนะสมมุตินะ เอาเป็นว่าสมมุติเรามีเงินเดือนเดือนละสามหมื่น แต่เรามีทรัพย์สินหรือการใช้เงินในแต่ละชีวิตประจำวันอ่ะสักเดือนละแสนเนี่ยมันหาที่มาที่ไปของเงินไม่ได้เอาดอกนี้ก่อนพยานหลักฐานดอกนี้ก่อนคุณต้องไป declare ก่อนเวลาเวลาสอบปากคำเวลาเบิกความในศาลเนี่ยว่าเอ้ยเงินเดือนสามหมื่นทำไมใช้เงินเดือนละแสนอีกเจ็ดหมื่นมาจากไหนแต่เราสังเกตว่าเวลาไปขอ statement ตามแบงก์เนี่ยมันยากเพราะแบงก์เนี่ยเขาก็ safe protect ลูกค้าเขา แต่พฤติการของคดีพฤติกรรมนะแล้วก็พยานต่างๆว่าพยานบุคคลพยานวัตถุพยานหลักฐานหรือออนไลน์ทั้งหมดที่คุณแสดงไปเนี่ย เขาเรียกว่าเวลารวยให้รวยแบบเงียบๆเอ่อถ้าจนเนี่ยให้จนดังๆคนจะได้สงสารนะไปช่วยถ้ารวยแบบดังๆเกมทุกรายฉะนั้นถึงแม้จะเช็ค statement ไม่ได้เช็ควิถีชีวิตได้ ใช่ไหมฉะนั้นเสร็จถ้ามีเงินเดือนสามหมื่นใช้แสนหนึ่งก็ declare ให้ได้ถ้า declare ไม่ได้ก็ไม่มีหลักฐานมาอ้างประกอบ นะครับก็ เรียบร้อยท่านอัยการท่านเอาแน่นอยู่แล้วนะครับแต่อย่างก็จะพูดก่อนศิลปินดาราเนี่ยที่ไปไลฟ์สดอะไรในขายของขายตรงเนี่ยทนายห่วงกฎหมายลูกโซ่นะครับกู้ยืมเงินเพื่อการฉ้อโกงเพราะการไลฟ์สดขายของเนี่ยถือว่าเป็นการขายตรงไอ้ขายตรงเนี่ยระวังจะเป็นแชร์ลูกโซ่ซึ่งมันมหกรรม สาม ดี อะไรเราเห็นกันมาแล้วนะครับฟอเร็กอะไรเนี่ยเราเห็นกันมาหมดแล้วฉะนั้นเสร็จเนี่ย ก็ให้ไปจดทะเบียนด้วยนะพวกไลฟ์สดขายตรงกับสองเนี่ย เงินเวลาเขารับมาพวกนี้นะครับเวลาอย่ารับเป็นเงินสดให้รับโดยผ่านสลิปเพราะเวลาประเทศไทยเป็นระบบกล่าวหา ถ้าเกิดเขาตรวจสอบมาจะได้แจ้งได้ว่าสุจริตรับมาเพราะไปทำงานโดยสุจริต นะแล้วก็เส้นทางการเงินเนี่ยถึงแบงค์เขาจะส่งช้าส่งให้ศาลส่งให้อัยการช้าเนี่ย แต่พฤติการใช้เงินหรือมีทรัพย์สินเกินเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ถูกตั้งข้อสงสัยซึ่งตอนนี้ผมก็สงสัยว่าเซฟอยู่ไหนแล้วกระเป๋า กะแก๊ปนั้นไปอยู่ได้ไง
ค่ะ